สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ทุกท่าน วันนี้มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ2เมนูร้อนที่ลุงหม่องได้บอกได้แนะนำไปแล้วนั่นก็คือ 1. เมนูกาแฟร้อน 2. เมนูชาร้อนนะครับและในคลิปนี้ก็จะเป็นเมนูร้อนอีกเช่นเคยครับเป็นเมนูที่3นั่นก็คือเมนู โกโก้ร้อนนะครับซึ่งจะมีกรรมวิธีในการชงส่วนผสมเคล็ดลับในการชงให้อร่อยยังไงนั้น ไปดูเลยครับลุงหม่องจะทำให้ดูเชิญเลยครับ เหมือนเช่นเคยครับอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชง 6 ออนนี่นะครับ อย่างเช่น ทุกทีที่ลุงหม่องบอกนะครับเราจะต้องใช้แก้วอย่างนี้ชงนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาใส่ ผงโกโก้นะครับ2ช้อนชานะครับ2ช้อนชาใส่ลงไปนะครับ2ช้อนชาพูนๆหน่อยนะครับใส่ลงไป2ช้อนชานะครับ เคล็ดลับในการชงโกโก้ร้อนให้อร่อยนะครับ ลุงหม่องจะมาบอกนะครับ โดยการ ที่เราเติมนี่ครับผงไวท์มอลต์นะครับ ลงไป1ช้อนชา นะครับ ใส่ลงไปอันนี้เคล็ดลับทำให้โกโก้ร้อนอร่อยนะครับ หรือหากท่าน เพื่อนๆท่านผู้ชมจะไปชงโกโก้เย็นจะใส่ ผงไวท์มอลต์ลงไปด้วยก็ ไม่ผิดกติกานะครับใช้ได้นะครับแต่อันนี้ลุงหม่องเอามาผสมเฉพาะชงโกโก้ร้อนอย่างเดียวนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปหน่อยนึงนะครับนี่นะ เพื่อเป็นการที่ว่าเราจะตีผงโกโก้กับผงไวท์มอลต์นี่ให้มันละลายนะครับ ชงผง โกโก้กับไวท์มอลต์นี่ให้มันละลายคนให้เข้ากันนะครับ คนสองอย่างนี้ให้ละลาย หลังจากละลายแล้วเราก็จะมาเติมนี่นะครับน้ำตาลทราย ลงไป2ช้อนชานะครับ 1 2ครับ ตามด้วย ครีมเทียม2ช้อนชาปูนนะครับ ใส่ลงไป แล้วเราก็มาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ครับ คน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 ให้มันละลาย เมื่อละลายดีแล้วเราก็จะมาเติมนมข้นหวานลงไปนะครับ นมข้นหวานลงไป 20 ml นะครับ ลืมนะ นมข้นหวาน 20 ml ปิดท้ายด้วยนมข้นจืด 15 ml ใส่ลงไป คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นะครับ ให้ส่วนผสมทั้งหมดอยู่ที่เท่ากับ 120 ml นะครับ ชงในแก้วเราจะได้เท่ากับ 120 ml หลังจากเราชงเสร็จแล้วเราจะเสิร์ฟในแก้วอย่างนี้ พร้อมน้ำชาร้อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ถ้าหากเรามีแก้วกาแฟสวยๆอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถถ่ายเทจากแก้วที่เราชงมาใส่แก้วกาแฟอย่างนี้สวยๆอย่างนี้ ไปเสิร์ฟลูกค้า พร้อม ชาร้อนๆสำหรับเอาไว้กลั้วคอหลังจากที่เขาดื่มโกโก้ร้อนไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่แหละครับ โกโก้ร้อนสูตรลุงหม่อง เป็นไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชม เมนูโกโก้ร้อน ที่ลุงหม่องได้มาบอก ส่วนผสมและวิธีชงไปแล้วนั้น หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชม คงจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนและก็ส่วนผสม ไม่สลับซับซ้อนอะไรนะครับ มีส่วนผสมไม่กี่อย่าง แต่ก็อย่างที่ลุงหม่องได้บอกนะครับว่าเคล็ดลับในการชงเมนูโกโก้ร้อนให้อร่อยนั่นก็คือ การที่เราเพิ่ม ผงไวท์มอลต์ลงไป 1 ช้อนชานั่นแหละครับ นั่นคือเคล็ดลับ ความอร่อยมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งผงไวท์มอลต์นี่มันจะมีความหวานความมันความหอมอยู่ในตัวของมันเอง หากเราผสมลงไปในเครื่องดื่ม บางอย่างมันจะทำให้จะเป็นการเพิ่มรสชาติเครื่องดื่มอันนั้นๆให้มันอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมสามารถเอาไปผสมในเมนูเย็นก็ได้นะครับ ไม่เฉพาะเมนูร้อนนะ เมนูเย็นก็ได้ผสม โกโก้โอวัลตินไมโลหรือกาแฟก็ได้ หรือบางท่าน บางร้านที่ไม่ใช้ครีมเทียม นะครับ ใช้ผงไวท์มอลต์นี่แทนก็ได้ไม่ผิดกติกานะครับ ก็จะเพิ่มความเข้มข้นความอร่อยความหอมหวานให้กับเครื่องดื่มของเราได้อีก ทางหนึ่งนะครับ ผ่านไปแล้วครับเมนูร้อน ต่อไปในคลิปหน้าก็ จะคงจะเปลี่ยนจากเมนูร้อน ไปเป็นเมนูเย็นเช่นเคยนะครับ ซึ่งจะเป็นเมนูอะไรนั้น ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชม ได้ติดตามกันต่อไปนะครับ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงแค่นี้แหละครับ วันนี้ ประจวบโอกาสเหมาะครับรถไฟฟ้าก็ไม่ได้สร้าง ก็ไม่ได้ทำงานกันการก่อสร้างรถไฟฟ้าเลยไม่มีเสียงอื่นรบกวนลุงหม่องก็เลยได้โอกาสอัดคลิปมาเจอกับเพื่อนๆท่านผู้ชมวันนี้ ในวันนี้ได้ก็เพราะได้โอกาสอย่างนี้แหละครับถือโอกาสที่เขาหยุดการก่อสร้างกันนะครับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ